เดี๋ยวจะพาไปดูเต็นท์ของผู้ลี้ภัยนะครับ ข้างหลังผมวันนี้ เอ่อเราเรียกว่าเต็นท์เนาะแต่จริงๆสำหรับผู้ลี้ภัยนี่คือบ้านที่อบอุ่นที่สุดสำหรับเขานะครับ ลองเข้าไปดูข้างในกันครับ จะเห็นว่าก็จะเหมือนเต็นท์อย่างที่เราเคยเห็นแต่ว่าขนาดค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะครับ ในพื้นที่แห่งนี้เขาอยู่กันประมาณ สามถึงห้า คน แต่ใน ในบางพื้นที่ที่อาจจะมีความรุนแรงมากกว่านั้นนะครับ ก็อาจจะอยู่กันมากกว่านั้น ข้างในเนี่ยก็จะเห็นว่าจะมีสิ่งที่เรียกว่า emergency kit นะครับ หรือว่าเป็นอุปกรณ์ในการดำรงชีพขั้นพื้นฐานในช่วงที่ฉุกเฉินอยู่ต่างๆ เช่นอันนี้นะครับก็จะเห็นว่าเป็น เครื่องครัวเนาะ มีตั้งแต่ จานชามนะครับที่ไว้สำหรับการกินข้าวนะครับดื่มน้ำแล้วก็มีถังบรรจุน้ำแบบพับได้ ก็ต้องบอกว่าจริงๆน้ำเนี่ยเป็น สิ่งที่สำคัญที่สุดเป็นชีวิตของเขาเลยก็ว่าได้ โดยเฉพาะในบางพื้นที่ที่มีภัยแล้งมากๆนะครับไม่มีน้ำดื่มเนี่ยโอ้โหชีวิตเขายากลำบากมากเลยทาง UNHCR เขาก็ มีการมอบน้ำให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดอุปกรณ์ครัวที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีมุ้งกันยุง มีผ้าใบพลาสติกกันน้ำอเนกประสงค์นะครับมีชุดสุขอนามัยสำหรับผู้หญิงนะครับแล้วก็ตะเกียงพลังงานแสงอาทิตย์ คือเป็นอุปกรณ์พื้นฐานในการใช้ชีวิตต่างๆนั่นเองนะครับ มีเสื่อตรงนี้ด้วยนะครับไว้สำหรับนั่งพักนะครับไว้สำหรับนอนมีผ้าห่มในพื้นที่ที่อาจจะหนาวในช่วงกลางคืนนะครับ นี่ครับ ก็จะเห็นเลยว่า ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่เขา อยู่กันเพื่อ เอ่อเขาเรียกว่าในช่วงฉุกเฉินเนาะแล้วก็เป็นเต็นท์ที่ UNHCR พยายามจะช่วยเหลือแล้วก็อำนวยความสะดวกให้มากที่สุดสำหรับผู้ที่ลี้ภัยนะครับ จริงๆถ้าเกิดว่าใครมองเห็นอย่างนี้ รู้สึกว่าอยากจะช่วยเหลือนะครับให้เขาสามารถที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ อย่างน้อยเป็นช่วงเปลี่ยนผ่าน ที่ทำให้เขากลับไปใช้ชีวิตได้แบบปกติเนี่ยก็สามารถที่จะบริจาคได้หรือว่าช่วยเหลือตามกำลังได้นะครับ